ณ โอกาสบัดนี้ บรรดาอุบาสกอุบาสิกา คฤหัสถ์ ฐานะบดีฆราวาส ที่ได้ ตั้งใจประกอบพิธีในวันพระได้เป็นมนุษย์อันประเสริฐได้เป็นผู้เสียสละเวลาทรัพย์สินและความสุขส่วนตัวเพื่อจะได้เข้าสู่ ในการบำเพ็ญเพียรในวัน <coughs> อุโบสถศีล ในวันพระ รวมกระทั่งถึงได้มีเจตนาอยากจะให้บุญกุศลนี้ไปถึงบรรดาบุคคลที่เกี่ยวข้องที่ได้ตายจากโลกนี้ไปแล้วอันมีบรรพบุรุษทั้งหลายต้นตระกูลจนกระทั่งถึงผู้ที่เป็นญาติทั้งหลายทั้งปวงเจ้าที่เจ้าทางที่ได้พักอาศัยที่ได้ทำมาหากินรวมกระทั่งถึงบรรดาแม่ยานางรถที่พาไปประกอบสัมมาอาชีพสร้างบุญสร้างกุศลหาเงินหาทองและดวงวิญญาณที่โกรธแค้นอาฆาตพยาบาทกันทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจทั้งในอดีตชาติจนถึงปัจจุบันเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่คอยขัดขวางทำร้ายกันรวมทั้งถึงบรรดาเทพเทวดาครูบาอาจารย์ที่ปกปักรักษามีความเมตตาอยากจะให้ชีวิต ของบรรดามนุษย์พ้นจาก อุบัติเหตุพ้นจากอันตรายพ้นจากอุปสรรคพ้นจากปัญหาได้รับความผาสุกและความเจริญก็จึงเป็นบุญเป็นกุศลที่ได้ส่งถึงกันเป็นความสัมพันธ์เป็นความเมตตาเป็นความรักเป็นความสามัคคีของสรรพสัตว์ทั้งหลายที่ได้สร้างบุญสร้างกุศลในวันพระ โดยรวมแล้ววันอุโบสถศีลนั้นผู้ที่มีบุญญาธิการทั้งหลายทั้งปวง ทั่วทั้ง31ภูมิรวมกระทั่งถึงบรรดาเทพทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นก็จะให้ความสำคัญเพราะตัวเองก็ได้รู้ได้เข้าใจว่าที่ได้เสวยสุขอยู่บนสวงสวรรค์นั้น ก็ได้เกิดจากการสร้างบุญสร้างกุศลได้ทำทานได้เป็นผู้ฟังธรรมได้เป็นผู้รักษาศีลได้เป็นผู้ขัดเกลาจิตใจพฤติกรรมของตนเองในสิ่งที่เป็นอัปมงคลในสิ่งที่เป็นความ <coughs> ทุกข์ยากลำบากเป็นสิ่งที่ทำให้เกิด บาปเกิดกรรมที่ติดตัวมาก็จะพากันชำระล้างในวันพระเพื่อที่จะได้ขัดเกลาจิตใจเริ่มจากการทำทานก็จะเป็นผู้มีความเสียสละนั่นแปลว่าจุดเริ่มต้นของความเมตตาในจิตใจได้เกิดขึ้นแล้วเพราะปกติคนที่ไม่ได้มีอุปนิสัยที่จะพัฒนาได้จะเป็นผู้เห็นแก่ตัวจะเป็นผู้หวงแหนจะเป็นผู้ไม่นึกถึงความ ยากลำบากของคนอื่นจะไม่แบ่งไม่ปันนั่นก็เป็นอุปนิสัยของบรรดาผู้ที่มาจากที่ต่ำแต่ผู้ที่มาจากที่สูงแล้วก็จะรู้ว่าตัวเองได้เสวยสุขเกิดจากการแบ่งปันเกิดจากการเสียสละเกิดจากความมีน้ำใจที่อยากจะให้คนอื่นพ้นจากทุกข์พ้นจากความยากลำบากนั่นก็จะได้เป็นการต่อยอดไปสู่การพัฒนาตนเองบัดนี้เราได้มาเกิดบนโลกใบนี้ก็เป็นโอกาสอันประเสริฐที่ได้สร้างบุญสร้างกุศลที่จะได้ศึกษาเล่าเรียนเพราะบรรดาสิ่งต่างๆที่เราได้ผ่านมาทั้งชีวิตไม่ได้เป็นบทเรียนที่ทำให้เกิดประโยชน์ในอนาคตอนาคตหมายความว่าจะต้องตายจากโลกนี้ไปหากเราไม่มีความรู้เราไม่มีความเข้าใจเราก็เป็นผู้หมดโอกาสเราก็เป็นผู้ประมาทพลาดพลั้งทำในสิ่งที่ผิดศีลผิดธรรมทำในสิ่งที่เป็นการมัวเมาเพลิดเพลินสนุกสนานที่คิดว่าสิ่งต่างๆบนโลกใบนี้คือที่สุดของชีวิตเป็นจุดจบไม่มีอะไรต่อจากนี้ไปแล้วทั้งที่เราก็ไม่รู้ว่ามีหรือไม่มีแต่ถ้าเผื่อมีเราก็จะกลายเป็นคนเดือดร้อนจะกลายเป็นคนขัดสนเหมือนกับที่เรามาเกิดบนโลกใบนี้เมื่อเราเปรียบเทียบกับชาวบ้านแล้วทำไมคนอื่นถึงมีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวยมีแต่ความสำเร็จมีแต่ความผาสุกทำไมเราถึงไม่ได้มีเหมือนเขาและไม่มีมากกว่าเขาหากถ้าเป็นทุกสิ่งทุกอย่างมีความเสมอภาคกันโดยที่ไม่มีเหตุในอดีตมาก็จะต้องถือว่า เรานั้น <coughs> ไม่ได้รับความยุติธรรมแต่แท้ที่จริงแล้วก็มีเหตุในอดีตที่ได้กระทำกันมาบางคนได้สะสมบุญบารมีเหมือนที่พวกเราทั้งหลายทั้งปวงได้พากันทำทานรักษาศีลได้พากันสร้างบุญสร้างกุศลก็จะทำให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยถึงตายไปแล้วก็จะเป็นผู้ไม่ขัดสนไม่เดือดร้อนถึงกลับมาเกิดใหม่ก็จะมีความอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่นี่ก็เป็นความยุติธรรมใครทำอะไรไว้ก็จะต้องได้รับผลแห่งการกระทำจะช้าหรือเร็วจะชาตินี้ชาติหน้าหรือชาติไหนๆบุญก็จะต้องตามไปเหมือนดังเงาที่จะต้องติดตามตัวผู้นั้นไปดังนั้นเราก็จึงต้องเป็นผู้ไม่ประมาทเราก็จึงต้องเป็นผู้สะสมสิ่งต่างๆที่เป็นประโยชน์ของเรามนุษย์ทั้งหลายที่เกิดมาบนโลกใบนี้ก็มีหน้าที่จะต้องทำมาหากินก็มีหน้าที่จะต้องขวนขวายเพื่อให้เกิดความผาสุกไม่ขัดสนในปัจจัยสี่นี่ก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องนี่ก็เป็นสิ่งที่ดีงามแต่จะต้องมีสิ่งที่ถูกต้องและดีงามเกินกว่ามนุษย์ทั่วไปก็คือเราจะต้องเป็นผู้ไม่ขาดทุนทั้งทางโลกและทางธรรมเราใช้สิ่งต่างๆบนโลกใบนี้เมื่อถึงวาระที่จะต้องจากโลกนี้ไปเราก็ไม่สามารถเอาอะไรติดตัวไปได้มีแต่บุญมีแต่กุศลทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเราก็จึงต้องเป็นผู้ไม่ประมาทสร้างบุญสร้างกุศล เพื่อจะได้เป็นปัจจัยเป็น ความ <coughs> ผาสุกในทางโลกและในทางธรรม บัดนี้เราทั้งหลายก็ได้เข้ามาสู่ในขบวนการที่จะเรียนรู้ขบวนการที่จะพัฒนาตนเอง พระพุทธศาสนาก็มีลำดับชั้นของการเล่าเรียนศึกษาของการพัฒนา และเป็นการพัฒนาไปสู่ จุดหมายอันสูงสุดคือความสุขที่ไม่ต้องกลับมาเกิดความทุกข์ไม่ต้องมาทุกข์ทรมานอีกอย่างต่อตลอดและต่อเนื่องเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้วางลำดับชั้นไว้ หากบุคคลผู้ใดยังไม่ได้มีโอกาสเรียนรู้ว่าแท้จริงแล้วในวงจรของชีวิตสรรพสัตว์ทั้งหลายมีขั้นตอนมีขบวนการอย่างไรบ้าง พระพุทธองค์นั้นก็ได้ตรัสได้สอนสำหรับคนที่ไม่ได้มีอินทรีย์ไม่ได้มีบุญบารมีไม่ได้มีความ เข้าใจในชีวิตก็จึงได้ปูพื้นฐานให้มีแต่ความเมตตามีแต่ความรัก อันที่หนึ่งก็จะต้องเป็นคนที่ไม่เบียดเบียนตรง เป็นผู้มีศีลห้าอันบริสุทธิ์ ศีลห้านั้นก็คือไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ทำผิดในเรื่องของคู่ครอง ไม่เป็นผู้ใช้วาจาที่ทำให้เกิดความเสียหายเดือดร้อนทั้งคนอื่นและตนเอง ไม่เป็นผู้ขาดสติเมาไม้นั่นก็แปลว่าเป็นบุคคลอันประเสริฐไม่เบียดเบียนกัน หากมนุษย์บนโลกใบนี้ต่างคนต่างรักษาศีลห้าก็จะมีแต่ความผาสุกไม่ต้องมีตำรวจ ไม่ต้องมีการปิดประตูบ้าน ไม่ต้องมีการหวงแหน ไม่ต้องมีการซุกซ่อน ไม่ต้องมีการ <coughs> กังวลใดๆทั้งสิ้น แต่เนื่องจากมนุษย์ที่อยู่บนโลกใบนี้ไม่มีศีลห้าจึงต้องมีกฎหมายมากมาย จึงต้องมีการ <coughs> ซุกซ่อนจึงต้องมีการที่จะปกป้องรักษาทรัพย์สินของตนเองและของชีวิต นี่ก็เป็นสิ่งที่มนุษย์ไม่มีคุณสมบัติของความเป็นผู้ประเสริฐ มีแต่การเบียดเบียนกัน เพราะฉะนั้นผู้ประเสริฐทั้งหลายทั้งปวงก็จะต้องมีคติประจำใจว่าเรานั้นได้มาเกิดเป็นมนุษย์อย่างต่ำๆเราก็จะต้องเป็นผู้ที่จะต้องรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ เพราะศีลห้านั้นเป็นหน้าที่ของมนุษย์ผู้ประเสริฐ หากใครก็ตามผิดพลาดในข้อหนึ่งข้อใดเขาก็จะต้องไปรับกรรม อย่างเช่น <coughs> บรรดาผู้ที่เข็นฆ่าคนอื่นทำร้ายทำลายคนอื่นให้เจ็บช้ำให้เจ็บปวดให้ต้องล้มตายไปนั้น เป็นความบาปเป็นการเบียดเบียนเป็นการทำร้ายทำลายในมองในมุมกลับกันก็คือหากเราถูกใครทุบใครตี หากเราถูกใครกักใครขัง หาก เราถูกใครเชือดใครเฉือนให้ตายไป เราก็ย่อมเจ็บปวดทรมานต้องมีความทุกข์อาฆาตพยาบาท มีความโกรธแค้น เพราะเราก็ไม่อยากตาย ดังนั้นใครที่ทำกับเราไว้เราก็จะต้องตามที่จะล้างแค้น จะต้องตามที่จะทำให้เกิดความ สมแก่ ความทุกข์ยากลำบากที่เราได้ถูกกระทำนี่ก็จึงเป็นเวรเป็นกรรมที่เรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรและกรรมนี้ก็จะติดตัวไปในทำนองเดียวกันเราไปทำให้คนอื่นเขาจะต้องเจ็บต้องป่วยต้องล้มตาย เราก็จะต้องเป็นผู้มีบาปและจะต้องรับใช้กรรมที่ได้กระทำเพราะเรานั้นเป็นผู้เบียดเบียนดังนั้นพระพุทธเจ้าก็จึงให้บรรดามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงผู้ไม่มีธรรมะผู้ยังไม่รู้เรื่องผู้ยังไม่ได้เข้าใจวงจรอันสูงสุดนั้นให้เป็นผู้ที่ไม่เบียดเบียนกันไม่ลักทรัพย์เข้าของหามาแทบตายหามาด้วยความยากลำบากกว่าจะสะสมออมไว้ถูกต้มถูกตุ๋นถูก ลักถูกขโมยถูกที่จะจี้ชิงไปนั่นก็เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความเจ็บช้ำน้ำใจเกิดความโศกเศร้าเสียหายเสียดายรวมกระทั่งถึงเสียโอกาสในชีวิตเพราะฉะนั้นเราก็ไม่อยากให้ทรัพย์สินเราที่ถูกคนอื่นมาคดมาโกงมาทำร้าย เราก็จึงต้องเป็นผู้ไม่ที่ จะทำในให้คนอื่นนั้นจะต้องเสียหายในทรัพย์สินในเรื่องของคู่รักก็เช่นกันในเรื่องของวาจาถ้าไม่เบียดเบียนคนเขาก็จะมีความสุขแต่ถ้าเบียดเบียนใช้คำจา วาจาพูดให้เกิดความยุแยงตะแคงรั่วเกิดความแตกแยกพูดให้เกิดความเจ็บช้ำน้ำใจดูถูกเหยียดหยามพูดโกหกเป็นผู้ที่พูดหยาบคายนั่นก็เป็นการทำร้ายจิตใจก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรที่จะประพฤติปฏิบัติไม่ควรที่จะกลั่นแกล้งรังแกกันด้วยวาจาและจะเป็นกรรมติดตัวไปการขาดสติมัวเมานั้นก็เป็นสิ่งที่น่ารังเกียจเป็นสิ่งที่เบียดเบียนตนเองเบียดเบียนคนอื่นสร้างความเสียหายให้กับหมู่คณะสังคมทำตัวอย่างที่ไม่ดีให้กับเยาวชนรุ่นหลังดังนั้นศีลทั้ง5ข้อนี้เป็นศีลที่มนุษย์ผู้ประเสริฐจะต้องมีจะต้องดำรงไว้อย่าได้เป็นคนมักง่าย มักง่ายและมักมากเป็นผู้ที่ต้องรู้ว่าลูกเขาเมียเขาและบรรดาลูกเราเมียเราพี่น้องเราคนที่เกี่ยวข้องกับเราเราก็หวงเราก็แหนและดังนั้นเราก็จึงต้องเป็นผู้ระมัดระวังอย่าได้ไปทำร้ายจิตใจคนในครอบครัวรวมกระทั่งถึงอย่าได้ไปหลอกลวงให้คนอื่นเขาต้องเสียอนาคตต้องเสีย ความสุขไปเพราะได้มีการตัดสินใจที่จะอยู่ร่วมกันแล้วก็ควรจะมีความรักมีความเมตตามีความเห็นอกเห็นใจรวมกระทั่งถึงมีความซื่อสัตย์ต่อกันให้เกียรติซึ่งกันและกันก็จะเป็นความผาสุกนี่ก็เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้สอนบรรดามนุษย์ทั้งหลายผู้ไม่เคยเข้าถึงธรรมที่ไม่รู้ว่าจะต้องเกิดอะไรขึ้นหลังจากการตายก็จึงเป็นการปูพื้นฐานหากบุคคลใดก็ตามที่มีการพัฒนาขึ้นไปรู้ตามความเป็นจริงว่าเรานั้นไม่ควรจะเบียดเบียนก็จะได้รับความสุขและในที่สุดพระพุทธองค์ก็ได้พัฒนาขึ้นสำหรับคนที่มีบุญบารมีให้เป็นคนมีความเมตตาให้ทำทานให้รักษาศีลให้มีความ เห็นอกเห็นใจให้มีการใช้วาจาที่ทำให้เกิดขวัญกำลังใจให้เกิดความสุขให้เกิดประโยชน์ทำตัวมีสตินี่ก็เป็นสิ่งที่ไม่ทำความชั่วแล้วยังต้องทำความดีอีกรวมกระทั่งถึงหากเป็นผู้ได้เข้าถึงปัญญาได้เข้าถึงสัจธรรมในชีวิตว่าเรานั้นถึงจะทำดีทำชั่วอย่างไรก็ตามเราก็จะต้องมาเกิดเมื่อมาเกิดแล้วเราก็จะแก่เราก็จะเจ็บและเราก็จะตายก็เป็นความทุกข์ยากลำบากอีกจะทำอย่างไรให้เราหนีจากความเกิดแก่เจ็บตายนี้ไปให้จงได้ก็จะมีธรรมะอันสูงสุดที่ได้เห็นว่าเหตุอะไรทำให้เราต้องเกิดก็มีเรื่องของการยึดติดเป็นเรื่องของการเสพในเรื่องของความสุขทางตาหูจมูกลิ้นกายใจซึ่งมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงถึงจะไม่ผิดศีลผิดธรรมไม่ได้เบียดเบียนใครแต่ก็เป็นการหลงไหลมัวเมาเพลิดเพลินสนุกสนานขาดสติไม่รู้ตามความเป็นจริงว่าเรานั้นได้มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ในเวลาอันจำกัดหากเรายังเป็นผู้มัวเมาหลงไหลเพลิดเพลินอยู่เราก็จะต้องกลับมาเกิดอีกและถามตนเองว่าตั้งแต่วันเกิดจนถึงวันนี้ความสุขกับความทุกข์อันไหนมีมากกว่ากันถ้าไม่โกหกถ้าไม่หลอกตัวเองก็ต้องบอกว่าตั้งแต่เกิดมาก็ดิ้นรนต่อสู้มาตลอดเวลาทั้งความเจ็บปวดความหิวโหยความต้องการความ <coughs> ปรารถนาความผิดหวังสิ่งต่างๆเบียดเบียนมาตลอดและจากวันนี้ไปจนถึงวันตายถ้าเราพิจารณาจากความเป็นจริงก็มีแต่ความเสื่อมสลายมีแต่การพังทลายของร่างกายเราทุกสิ่งทุกอย่างก็จะต้องจากเราไปเราไม่ได้มีอำนาจใดๆที่จะควบคุมให้เกิดความมั่นคงถาวรความแก่ก็รออยู่ ความเจ็บความทรมานความป่วยก็รอเราอยู่ทั้งที่เราก็พยายามที่จะปกปักรักษาพยายามที่จะปกป้องหาของกินให้ดีที่สุดหาเครื่องผ้าเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มอันดีงามหาที่อยู่ที่อาศัยหายาแต่ก็ยังแก่ยังต้องเป็นคนที่จะต้องเจ็บต้องป่วยนั่นก็เป็นธรรมชาติที่มนุษย์จะต้องพังทลายในเรื่องของสังขารนี่ก็เป็นสิ่งที่จะต้องเจอกันทุกคนซึ่งนำมาซึ่งความทุกข์รวมกระทั่งถึงเราจะต้องพลัดพรากจากของทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะมีพ่อมีแม่พ่อแม่ก็ต้องจากเราไปหรือเราก็จากพ่อแม่ไปมีพี่มีน้องก็จากกันไปมีเพื่อนก็จากกันไปมีคู่รัก สามีภรรยาก็จากกันไปมีลูกมีเต้ามีหลานก็จากกันไปมีข้าวของใดๆก็จากกันไปทรัพย์สินเงินทองก็จากกันไปรวมทั้งถึงเกียรติยศชื่อเสียงความผูกพันความภาคภูมิใจทั้งหลายทั้งปวงก็จากเราไปเราจะไม่มีอะไรที่จะติดตัวไปได้เลยเพราะของบนโลกใบนี้ที่เราหามานั้นเมื่อจามจากไปเราจะไม่มีสิทธิ์ที่จะนำสิ่งใดๆติดตัวไปได้เลยมีแต่ผลงานแห่งการกระทำคุณงามความดีหรือความชั่วที่จะติดตัวไปส่งผลให้เกิดเป็นบุญเป็นกุศลถ้าเป็นบุญก็จะได้ไปอยู่บนสวงสวรรค์ไปอยู่สุคติภูมิถ้าเป็นบาปก็ไปเป็นนรกอยู่ใน ภูมิอบายภูมิเรียกว่าเป็นเปรตเป็นอสุรกายสัตว์เดรัจฉานสัตว์นรกซึ่งเป็นความยากลำบากทุกข์ทรมานดังนั้นหากคนใดก็ตามที่มีสติมีปัญญาได้มองตามความเป็นจริงไม่ปล่อยตัวปล่อยใจไปตามยถากรรมไปตาม <coughs> ธรรมชาติให้ตั้งสติให้ดีว่าเดี๋ยวเราก็แก่แล้วและวันตายก็ไม่รู้จะมาเมื่อไหร่อาจจะตายพรุ่งนี้พรุ่งมะรืนนี้อาจจะตายวันนี้ก็ได้เพราะความตายไม่มีใครกำหนดว่าจะต้องแก่ตายเรานั้นมีโอกาสตายได้ทุกเมื่อเพราะฉะนั้นต้องเป็นผู้เตรียมตัวหากเราเบื่อหน่ายในการเวียนว่ายตายเกิดในความทุกข์ทรมานก็จะต้องหาธรรมะที่สูงกว่านั้นจะทำอย่างไรที่จะทำให้เรานั้น <coughs> ไม่ต้องกลับมาเกิดมาแก่มาเจ็บมาตายอีกเลยพระพุทธองค์ก็ได้บอกเหตุและก็ได้บอกหนทางไว้เรานั้นจะต้องเป็นผู้มีสติจะต้องเป็นผู้รู้ตามความเป็นจริงมีทุกข์อยู่ก็ให้รู้ว่าทุกข์นี้เกิดจากอะไรเกิดจากความยึดมั่นถือมั่นเกิดจากการทำผิดเกิดจากการที่เราหลงไหลผูกพันและเป็นผู้ที่มีความโลภความโกรธความหลงเข้าไปยึดมั่นอยู่ในสิ่งที่เราผูกพันก็จึงกลายเป็นเวรเป็นกรรมหากเราตัดโซ่ให้ขาดก็จะกลายเป็นผู้เป็นอิสระไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกก็อยู่ในฐานะแห่งพระนิพพานที่เขาเรียกกันว่าเป็นสุขอมตะไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายเหมือนกับบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายและบรรดาสิ่งที่ดีที่ประเสริฐนี้ที่อริยบุคคลและบรรดาพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ได้เดินทางไปแล้วก็ด้วยเดินทางด้วยหนทางสายไหนวิธีการอย่างไรพระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสได้สอนให้เราเป็นผู้มีศีลอันบริสุทธิ์ให้เป็นผู้มีสมาธิมีความสงบสันโดษพลังจิตพลังปัญญาก็จะเกิดขึ้นในที่สุดมีศีลอันบริสุทธิ์ก็จะไม่มีอะไรมาเบียดเบียนเป็นผู้มีจิตตั้งมั่นเป็นผู้มีความสงบเป็นผู้มีสมาธิก็จะเป็นผู้มีความเข้าใจละเอียดลึกซึ้งรวมกระทั่งถึงมีพลังจิตที่จะต่อต้านอำนาจกิเลสได้ในที่สุดเราก็จะได้แสงสว่างแห่งปัญญาที่จะรู้ว่าหากเราทำผิดทำพลาดก็จะต้องเดือดร้อนเราจะต้องเป็นผู้ทำในสิ่งที่ถูกต้องไม่ให้ผิดไม่ให้พลาดไม่ให้กิเลสเกิดขึ้นอีกก็จะกลายเป็นการกำจัดอาสวะกิเลสในที่สุดเราก็จะพ้นทุกข์เหมือนกับบรรดาผู้ประเสริฐทั้งหลายไม่ต้องมาทุกข์ทรมานอย่างที่พวกเราต้องเป็นกันอยู่เรานั้นเกิดมานับ ภพนับชาติไม่ได้เพราะมีมากมายมหาศาลไม่รู้จักว่าจุดเริ่มต้นมาจากที่ไหนยังไงวนเวียนมาเป็นล้านล้านมาเป็นอสงไขยมาเป็นแสนหลายแสนกับหลายแสนกันนั้นก็ทุกข์ทรมานกันอยู่ตลอดเวลาและเราก็จะไม่มีโอกาสออกจากวัฏสงสารความทุกข์ยากลำบากนี้ได้เลยหากเราไม่ประพฤติปฏิบัติหากเราไม่เข้าใจว่าอะไรเป็น เหตุเป็นผลอะไรเป็นแนวทางที่จะดำเนินไปสู่ความพ้นทุกข์ดังนั้นพระพุทธเจ้าก็จึงได้เป็นผู้แจกแจงธรรมะตามลำดับขั้นตอนของมนุษย์เราเป็นมนุษย์มีสมองมีปัญญาเราก็ควรที่จะพิจารณาไตร่ตรองว่ามีเหตุมีผลและมีความ มีประโยชน์มีความเป็นจริงมากน้อยเพียงใดเรานั้นถ้าตั้งใจที่จะพิจารณาตามความเป็นจริงเอาตัวเราเป็นที่ตั้งว่าเราดิ้นรนต่อสู้มามากมายมหาศาลทำไมเรายังมีความทุกข์อยู่ทำไมเราถึงไม่พบกับความสุขเลยเราจะต้องอยู่กับการปกปักรักษาที่จะไม่ให้ความสุขนั้นเสื่อมสลายหายไปแต่เราก็พยายามอยู่ทุกวี่ทุกวันและตลอดเวลาในที่สุดความทุกข์ก็ยังต้องโผล่ขึ้นมาให้เราเห็นอีกความสุขก็จะจางหายไปนั่นก็แปลว่าเรายังไม่ประสบผลสำเร็จเรายังไม่มีความรู้ยังไม่มีความเข้าใจเรายังไม่สามารถทำให้เกิดเป็นความมั่นคงในชีวิตได้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้เพราะฉะนั้นมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงผู้มีปัญญาที่มีสมองมีอวัยวะอันครบได้เกิดมาเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างใครจะพูดอะไรใครจะบอกอะไรเราก็เป็นผู้ไต่ตองได้เป็นผู้ใช้ความ ใช้เหตุใช้ผลใช้ความเป็นจริงใช้ประสบการณ์ของตัวเองได้ในที่สุดหากเราเป็นบัณฑิตเราก็จะต้องรู้ว่าในชีวิตของเราหลายสิ่งหลายอย่างนั้นไม่มีประโยชน์มีแต่โทษเราก็จะต้องเป็นผู้ ยุติเราจะต้องเป็นผู้เปลี่ยนแปลงเราจะต้องเป็นผู้พัฒนาบรรดาผู้คนทั้งหลายที่รู้ว่าสิ่งไหนผิดสิ่งไหนไม่เกิดประโยชน์สิ่งไหนทำให้เกิดโทษแล้วทั้งที่รู้แต่ก็ยังทำพวกนั้นไม่เรียกว่าบัณฑิตไม่เรียกว่านักปราชญ์ไม่เรียกว่าสัตบุรุษพวกนั้นเรียกว่าคนพาลคนพาลรู้ว่าผิดก็ยังดื้อยังรั้นที่จะทำผิดต่อไปโดยไม่หวั่นไหวไม่หวั่นเกรงในที่สุดชีวิตก็จะมีแต่ปัญหาแตกต่างจากบัณฑิตบัณฑิตนักปราชญ์ทั้งหลายทั้งปวงนั้นเมื่อไม่รู้ก็ทำผิดแต่ก็ฝึกฝน หาความรู้ใส่ตัวพิจารณาตามความเป็นจริงจนกระทั่งเป็นที่ยอมรับเป็นหลักฐานเป็นเหตุเป็นผลและเป็นความยุติธรรมถูกต้องบัณฑิตทั้งหลายทั้งปวงก็จึงทิ้งของสกปรกพฤติกรรมที่ตัวเองทำมาทุกภพทุกชาติที่ไม่ดีและในชาตินี้ก็ยุติเหมือนกับของเสียของเน่าติดตัวมาก็ทำการถ่ายเทออกไปไม่ให้เกิดขึ้นอีกทำแต่คุณงามความดีและในที่สุดบัณฑิตก็จะพ้นทุกข์บัณฑิตนั้นเป็นผู้ประเสริฐรู้ว่าสิ่งไหนไม่ดีก็ยุติได้ยอมรับได้ไม่มีความรู้สึกอะไรอาวรณ์กับสิ่งเลวสิ่งชั่วทั้งหลายทั้งปวงและยินดีที่จะปรับปรุงไปในทิศทางที่ดีในสิ่งที่เป็นประเสริฐบัณฑิตนั้นก็มีแต่การพัฒนาในที่สุดบรรดานักปราชญ์บัณฑิตสัตบุรุษทั้งหลายทั้งปวงก็พ้นทุกข์ด้วยอำนาจแห่งสติและปัญญาบุญบารมีเพราะธรรมะนั้นเป็นสิ่งที่ทุกคนเรียนรู้ได้เป็นสิ่งที่ทุกคนพิจารณาได้เป็นสิ่งที่ทุกคนนั้นฝึกฝนและนำมาทดสอบกับตัวเองได้มิใช่ฟังแล้วเกิดความศรัทธามีแต่ความเชื่องมงาย พระพุทธเจ้าสอนให้เราอดกลั้นสอนให้เรารู้จักมัธยัสถ์สอนให้เรารู้จักที่จะหักห้ามจิตใจไม่เบียดเบียนโดยการไม่ทำความชั่วทางกายวาจาใจเมื่อมนุษย์ไม่ทำความชั่วทางกายวาจาใจก็ไม่มีกรรมใดๆจะส่งผลกลับมาหาเรา ก็จะมีแต่ความผาสุกสันติสุขและหากว่าเรานั้นนำร่างกายชีวิตของเราด้วยการใช้คำพูดใช้การกระทำใช้ความคิดในทางที่ดีมีความเมตตามีความกรุณามีมุทิตามีอุเบกขามีความละอายต่อบาปเกรงกลัวต่อบาปมีน้ำใจมีความเสียสละเราได้แบ่งปันให้คนอื่นนั้นความดีที่เราทำไปไหว้พระสวดมนต์และเป็นผู้ สร้างกุศลช่วยเหลือตนเองช่วยเหลือสังคมครอบครัวช่วยเหลือคนทั้งหลายทั้งปวงที่พอที่จะหยิบยื่นแบ่งปันได้นั่นก็จะเป็นบุญเป็นกุศลในที่สุดผลบุญกุศลนั้นก็จะส่งผลย้อนกลับมาหาเราไปที่ไหนจะมีแต่คนรักจะมีแต่คนเมตตาจะมีแต่คนช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนมีแต่คนที่ เป็นมิตรที่ดีจะเข้ามาสู่เข้ามาหาและจะเข้ามาสังคมแตกต่างจากคนเลวก็จะคบแต่คนเลวจะมีแต่การเอารัดเอาเปรียบทำร้ายทำลายกันชีวิตก็มีแต่อัปมงคลเข้าสู่ตัวปัญหามากมายคนที่ทำตัวดีคนที่ทำตัวเป็นมงคลนั้นก็จะได้เจอแต่สิ่งที่เป็นสิริแต่สิ่งที่ดีงามไม่ว่าจะเจอผู้คนไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็จะประสบผลสำเร็จไม่ว่าจะ ทำบุญทำกุศลใดๆก็จะอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่าพบกับความสุขความสบายนี่ก็เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนให้รู้ว่าไม่ทำความชั่วทั้งเล็กทั้งน้อยด้วยกายวาจาทุกประการให้ทำความดีไม่ว่าเล็กไม่ว่าใหญ่ทั้งหลายทั้งปวงนั้นทุกเวลาทุก โอกาสด้วยกายวาจาใจทำจิตใจให้ผ่องใสและเบิกบานบัดนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงได้เป็นผู้เข้าถึงธรรมะในวาระวันพระวันอุโบสถศีลจะได้เป็นสิริเป็นมงคลจะได้เป็นการสะสมบุญบารมีต่อไปในอนาคตขออานิสงส์ผลบุญที่ท่านทั้งหลายทั้งปวงได้เสียสละได้ร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้อยู่ในการดูแลคุ้มครองของพระรัตนตรัยอำนาจแห่งคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มหาโพธิสัตว์เจ้ามหาเทพยดาเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ได้โปรดเมตตาประทานพรช่วยเหลือบรรดามนุษย์และดวงวิญญาณทั้งหลายทั้งปวงผู้ใดก็ตามที่มีทุกข์อยู่มีความอึดอัดคับแค้นมีความทรมานมีความเจ็บปวดมีความหิวโหยมีความอัตคัดมีความมืดบอดมีความยากไร้มีความยากจนมีหนี้มีสินมีความทุรนทุรายมีความทุกข์กายทุกข์ใจอวิชชาสิ่งมงคลคุณไสยวิญญาณร้ายอาถรรพ์อาเพศคำสาปคำแช่งเสนียดจันไรกาลกินีอุบัติเหตุ อุปสรรคในชีวิตที่มีที่เป็นอยู่ในเวลานี้ขอให้มาลายให้ไปยุติลงให้หมดลงให้จบลงที่ยังไม่มียังไม่เป็นอย่าได้มีอย่าได้เป็นใดๆทางสิ้นของหลายมีแต่ความสุขความเจริญมีแต่ความอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่มีโชคมีลาภมีเงินมีทองเป็นผู้มีความมั่งคั่งร่ำรวยประสบผลสำเร็จ ในชีวิตทางโลกด้วยหน้าที่การงานและชีวิตครอบครัวด้วยเงินด้วยทองด้วย ปัจจัยสี่เป็นผู้มีบุญบารมีสติปัญญาเป็นผู้มีเกียรติยศชื่อเสียงท่านทั้งหลายทั้งปวงปรารถนาทางธรรมให้เป็นผู้ได้เข้าถึงธรรมอันสูงสุดทำลายอาสวะกิเลสปิดประตูอบายภูมิอย่างเด็ดขาดไม่ต้องไปเกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายสัตว์เดรัจฉานสัตว์นรกอีกต่อไปได้เข้าถึงธรรมได้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันด้วยการทุกคนทุกท่านเถิด